จริงๆแล้วเนี่ยโดยต่อวันนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2,500 ถึง 2,600 ต่อวัน ในช่วงของโควิดเนี่ยทางเราเนี่ยจะรับสายเนี่ยอยู่ที่ประมาณแบบ 4-5,000 เลยทีเดียว แจ้งอาการแล้วก็ให้ทำตามคำแนะนำของทางเจ้าหน้าที่จะได้รวดเร็วยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
สำหรับประชาชนคนหนึ่ง เมื่อถึงเวลาเจ็บป่วยหรือมีเหตุฉุกเฉิน ในเวลาเร่งด่วน ความต้องการทางการแพทย์คือสิ่งที่จำเป็นสูงสุด นั่นเพราะทุกวินาทีคือชีวิต เหตุนี้ระบบการแพทย์ฉุกเฉินที่เข้าไปถึงตัวผู้ป่วยวิกฤต จึงเป็นสิ่งสำคัญมาก ต้องแม่นยำ รวดเร็ว และที่สำคัญที่สุดคือต้องมีระบบที่มีเอกภาพเชื่อมต่อกัน และเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โดยปกติเวลาที่เราเจ็บป่วยฉุกเฉินเนี่ยก็จะมีหมายเลขโทรศัพท์ 1669 นะครับ ปัจจุบันนี้ใช้หมายเลขนี้อยู่ทั่วทั้งประเทศ ถ้าไปเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะติดมาที่ศูนย์เอราวัณนะครับ เอราวัณก็จะดูประชากรในพื้นที่ 1,500 ตารางกิโลเมตรเนี่ยครับ แล้วก็ประชากรน่าจะประมาณ 10 ล้านคน กรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินเนี่ยเราก็จะดูว่าจำเป็นที่จะต้องนำส่งโรงพยาบาลไหมนะครับ ใช้รถชนิดไหนแล้วเราก็จะประสานรถที่อยู่ใกล้เคียงเพื่อจะไปรับแล้วก็นำส่งครับ
สำนักการแพทย์โดยศูนย์เอราวัณได้จัดระบบการแพทย์ฉุกเฉิน โดยแบ่งโซนการปฏิบัติการการแพทย์ฉุกเฉินออกเป็น 9 โซน และมีหน่วยปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉินระดับพื้นฐาน ครอบคลุมทุกพื้นที่ ดังนั้นการที่กรุงเทพมหานครได้ร่วมมือมูลนิธิกู้ชีพทั้ง 8 แห่ง ภายใต้ข้อตกลงนี้ จึงเป็นการยกระดับและพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉิน ให้มีความพร้อมช่วยเหลือประชาชน และสร้างความแข็งแกร่งของหน่วยปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉินระดับพื้นฐาน ให้มีประสิทธิภาพในการช่วยเหลือประชาชนมากยิ่งขึ้น
ของเราเนี่ยจะไม่ได้เป็นศูนย์เหมือนโรงพยาบาลที่ทำการรักษาคนไข้นะคะ แต่ศูนย์ของเราเนี่ยจะเป็นหนึ่งแรกเลยหนึ่งสายที่โทรเข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะไปรับคนไข้ณจุดเกิดเหตุนำส่งโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งของเราเนี่ยทางศูนย์เอราวัณเนี่ยก็จะมีรถพยาบาลที่เป็นในทีม advance นะคะ หรือว่าทีมขั้นสูงเนี่ยประจำจุดตำแหน่งต่างๆเนี่ยของกรุงเทพมหานคร นอกเหนือจากรถโรงพยาบาล เราก็จะมีรถของทางศูนย์เอราวัณเนี่ยที่จะคอย support ในหน่วยงานของโรงพยาบาลด้วย ส่งต่อคนไข้ไปยังโรงพยาบาลต่างๆ ตามความเหมาะสมเกี่ยวกับอาการของคนไข้ค่ะ
ค่ะรถที่เห็นเป็นรถพยาบาลขั้นสูง ก็คือเอาไว้กู้ชีวิตขั้นสูง กรณีคนไข้ที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้น คนไข้หายใจเหนื่อยหอบ อันนี้ก็คือจะมีอุปกรณ์ที่ช่วยชีวิตขั้นสูงทั้งหมดเลย เป็นมอนิเตอร์ คือดูเรื่องของคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ดูเรื่องของสัญญาณชีพ ความดันชีพจรออกซิเจนปลายนิ้ว คือเราก็จะแก้ไขภาวะฉุกเฉินที่คุกคามชีวิตคนไข้เบื้องต้นก่อน ระหว่างที่จะนำส่งโรงพยาบาล
ศูนย์การแพทย์เอราวัณสำนักการแพทย์ได้ร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พร้อมบูรณาการความร่วมมือเครือข่ายในระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินของกรุงเทพมหานคร และคณะกรรมการพัฒนาการแพทย์ฉุกเฉินระดับพื้นฐาน 8 มูลนิธิในระบบ ประกอบด้วยมูลนิธิป่อเต็กตึง มูลนิธิร่วมกตัญญู มูลนิธิอาสาหนองจอก ศูนย์ราชพฤกษ์ มูลนิธิหงแดง มูลนิธิกูบแดง มูลนิธิเจียเต็กลิม หูกกตึ้งพิรุณ มูลนิธิสยามรวมใจ และมูลนิธิกู้ภัยร่มไทรเพื่อพัฒนาการปฏิบัติงานร่วมกันในพื้นที่กรุงเทพ ศูนย์เอราวัณจะเป็นผู้ประเมินและประสานสั่งการตามการร้องของรถพยาบาลที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
ณตอนนี้ก็คือเราพยายามพัฒนาระบบสารสนเทศ ให้สั่งการได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ระบบในการ tracking รถพยาบาลว่าอยู่จุดไหนแล้ว รถไหนอยู่ใกล้ รถไหนอยู่ไกล รถไหนติดเคสอยู่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ระบบเรื่องของประสานโรงพยาบาลปลายทาง
คือกอรมนจะเป็นผู้ประสานงานหรือว่าสั่งการมาครับกอรมนเนี่ยจะช่วยประสานในส่วนของข้อติดขัด เช่นการประสานคร่อมสายงาน หรือว่าในกรณีของสถาน พยาบาล หรือว่า หน่วยงานให้บริการอื่นๆ ที่เขาอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ ก็จะมีการประสานกัน
ค่ะโดยปกติตอนนี้เราจะมีอยู่ทั้งหมด2เบอร์นะคะเบอร์แรกเลยคือเบอร์1669ที่ใช้ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะโทรไปที่ไหนก็จะติดที่จังหวัดนั้นนะคะแต่ส่วนของกรุงเทพมหานครนะคะก็จะเป็นเบอร์1646โทร1เบอร์ก็จะโทรมาติดที่กรุงเทพมหานครเลยค่ะ
การยกระดับและพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินให้มีความพร้อมช่วยเหลือประชาชน คือพันธกิจสำคัญขององค์กรภาครัฐและภาคเอกชน ที่ต้องร่วมมือกันกำหนดแนวทางการปฏิบัติการแก้ไขปัญหา เพื่อสร้างความแข็งแกร่งของหน่วยปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉินให้มีพื้นฐาน และมีประสิทธิภาพในการช่วยเหลือประชาชน เกิดขึ้นอย่างยั่งยืน กอรมน.เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส www.isoc.go.th